จะนำโครงการรับจำนำข้าวมาใช้อีก เพราะว่าช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนาได้จริง ชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
เงินสดกว่า 100,000 บาทและสมุดบัญชีธกส.ที่ชาวนารายนี้กำลังให้ทีมข่าวดูเพื่อยืนยันว่าได้รับเงินค่าข้าวจากโครงการรับจำนำข้าวในฤดูการผลิต 2555/2556 ที่ธกส.นำร่องจ่ายเงินให้กับชาวนาอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีจำนวน 503 รายจากงบกลางที่ได้รับ 105 ล้านบาทแม้ว่าการรับเงินครั้งนี้จะต้องรอนานกว่ารอบฤดูการผลิตที่ผ่านมาแต่ชาวนายังเชื่อว่าโครงการนี้มีส่วนทำให้คุณภาพชีวิตชาวนาดีขึ้นและยังคาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศจะมีนโยบายช่วยเหลือชาวนาโดยเฉพาะการสนับสนุนการลดต้นทุน
โครงการได้10,000 กว่าบาท 12,000นะราคาไอ้14,000ไม่ใช่12,000ก็ยังได้หมดได้ข้าวแล้วข้าวปีนี้ก็ไม่ค่อยดี ข้าวมันเป็นไอ้ หนาวจัดอ่ะ
ในส่วนตัวเราเองสนับสนุนโครงการรับจำนำข้าวให้เขาต่อไหม
ถ้าเขาทำได้เป็นดีครับดีที่สุดเลยก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าถ้าจำนำข้าวชาวนาเนี่ยอ้าปากได้นะลืมตาอ้าปากได้เลยครับ
สอดคล้องกับชาวนารายนี้ที่แสดงความดีใจที่ได้รับเงินค่าจำนำข้าวกว่า 300,000 บาทโดยจะนำเงินส่วนนี้ไปใช้หนี้ที่หยิบยืมมาก่อนหน้านี้เพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวันและส่วนหนึ่งจะเก็บไว้เป็นทุนหมุนเวียนเตรียมทำนาในฤดูการผลิตต่อไป ซึ่งหลังจากนี้จะต้องปรับตัวในการลดต้นทุนให้มากขึ้นโดยการลดใช้สารเคมีแต่ยังคงหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศจะนำนโยบายรับจำนำข้าวมาช่วยเหลือชาวนาอีก
อยากให้ได้ใช่ละ อยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยไม่งั้นก็ช่วยรับจำนำราคาข้าวอย่างเก่า อยากแบบนั้นอ่ะ
ถึงแม้ว่าจะรอนานนิดนึง
รอนานหน่อยก็ไม่เป็นไร
ทั้งนี้ธกส.ได้เริ่มทยอยจ่ายเงินจำนำข้าวให้กับชาวนาที่มีใบประทวนคงค้างในโครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิตปี 2555/2556 หลังได้รับเงินงบกลางจำนวน 712 ล้านบาทมาแล้วซึ่งในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าว 503 รายเป็นเงินกว่า 105 ล้านบาทซึ่งจะจ่ายได้ครบภายใน 1-2 วันนี้ขณะที่อีก 4 จังหวัดคือฉะเชิงเทราเพชรบูรณ์อุทัยธานีและปราจีนบุรีมีชาวนาที่ยังคงค้างไม่ได้ค่าจำนำข้าวกว่า 3,000 รายและยังคงรอรับเงินงบกลางส่วนนี้อยู่และคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินได้ครบภายใน 2 วันนี้เช่นกันณชนนท์ อภาศิรัตน์ NBT News Focus